เราก็ได้ติดตามภารกิจนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีนะเพราะว่าลงพื้นที่จังหวัดชลบุรีมาทั้งในเรื่องของวันหยุดด้วยนะคะแล้วก็มาลงพื้นที่แบบเขาเรียกว่าเป็นภารกิจตามตามรูทีนนะคะอ่ะไปดูพื้นที่แรกที่ท่านนายกลงพื้นที่กันก่อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะท่านเศรษฐาทวีสินนะคะก็ใช้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยลงพื้นที่มาพักผ่อนหย่อนใจที่จังหวัดชลบุรีก็ใช้วันหยุดอย่างเป็นประโยชน์นะไปเที่ยวเกาะล้านด้วยแล้วก็ลงพื้นที่ไปที่ Walking Street
อ่าใช่ครับ ครับ อืม เที่ยว ด้วยทำงานด้วย
อืมนะคะอ่ะไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ ต้องบอกว่านายกเศรษฐาท่องราตรีนะคะ <laughs> แต่จะพูดคำนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าโอ๊ยไปเที่ยวหรือเปล่า
อาจจะคิด ไปสักไกล
โอ้ นะคะต้องบอกว่าท่านนายกเนี่ยใช้วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะจริงๆเป็นวันพักผ่อนของท่านแต่ว่าท่านก็บอกว่าเอ้ยถ้ามาชลบุรีก็ลงไปดูแลนด์มาร์กหน่อยซินะคะ
ครับ
Walking Street พัทยานะคะนี่ก็เห็นท่านผู้ว่าแจ้นะท่านธวัชชัยศรีทองร่วมกับนายกเบียร์นะคะท่านปรเมศวร์งามพิเชษไปลงพื้นที่ที่ Walking Street นั่งรถสองแถวไปเลยนะคุณ
ครับ
อ่ะนี่เดินขนาบข้างกันเลยนี่ใส่เสื้อไพรมันด้วยนะท่านนายกเพราะว่าเพิ่ง
อ่า จัดอีเวนต์กันไปอ่าเดือนมิถุนายน
อ่าเขาเรียกว่า ใช่จัดอีเวนต์กันเสร็จ อ่านะคะในตอนช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนก็ไปเดินตลาดของ Walking Street นะคะ
ครับ
ก็มีหลายๆท่านนะร่วมไปด้วยนะคะท่านนายกบอกว่าไปลงพื้นที่ที่ Walking Street เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำแล้วก็ชาวต่างชาติเยอะนะคะไปดูเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าบางทีชาวต่างชาติเข้ามาหรือคนไทยเที่ยวเนี่ยก็ต้องมีความปลอดภัยใช่ไหมยาเสพตรงยาเสพติดนะคะทีนี้เนี่ยเหมือนพระเอกหนังเลยคุณเห็นไหมดอกมงดอกไม้นะคะโอ้เอามาให้เยอะแยะมากมายนะคะ
อ๋อนึกว่าแบบโอ้โหแบบ อะไรนะนักร้องลิเกหรืออะไรสมัยก่อนใช่ไหมเพราะให้กุห่ลาบอะไรอย่างนี้เนาะ
เออ ใช อ่านะนี่ถ้าก็ถ้าเกิดว่าไปประกวดอะไรแล้วเอากุหลาบไปแลกเนี่ยน่าจะได้หลายบาทนะคะ
อืม อืมครับ
คนจีนคนเกาหลีนะโบกมือทักทายเพราะว่าเขาก็ไปถามไงว่า who are you who are
อ่า
who is he อะไรอย่างเงี้ย
Who Who am I
เออ อ่านะคะไม่น่าจะใช่นะก็ไปถามว่าเออเป็นใครก็บอกเป็นท่านนายกนะคะอันนี้ก็เป็นอ่าภารกิจของการลงพื้นที่ยามค่ำคืนซึ่งท่านผู้ว่าก็ไปติดตามด้วยนะคะก็เน้นย้ำบอกว่าให้ดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวให้ดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องของแบบว่าการอ่าเขาเรียกว่าทำร้ายร่างกายเนาะความอันตรายสถานบันเทิงเปิดปิดแล้วเป็นยังไงมีไปรับส่งชาวต่างชาติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆก็ลงไปเยอะมากเลยนะก็มีเกาะล้านด้วยนะคะแล้วก็มีสนามกีฬานะคะที่บรรจุคนได้ประมาณ
อืม
สองหมื่น ที่นั่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสนามกีฬาที่เดี๋ยวพัฒนาไปในเรื่องของ สถานสถานที่ที่จัดคอนเสิร์ตได้ด้วย นะคะแล้วก็ลงไปในอีกหลายพื้นที่ของชลบุรีเกาะล้านนี่ก็ไปดูหลายอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าอีกที่หนึ่งนะคะข้ามมาอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์นะคะท่านนายกก็ลงพื้นที่ไปตามต่อที่ชลบุรีก็คือท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามที่เราลงพื้นที่ไปกันมาแล้วก็ไปด้วยนะ
อ่าครับ ใช่ครับ
ใครที่ฟังรายการอยู่ก็จะได้ฟังเนาะพี่ยุ้ยกับพี่โอ
อ่าได้ฟังเสียงยุ้ยครับกับพี่โอนะครับ
อ่า ค่ะจัดรายการนะคะดีท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่ท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม โซนที่ไปเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนที่หนึ่งก็คือการก่อสร้างทางทะเลนะคะเราอยู่ในท่าเทียบเรือที่เรียกว่า
อืม
เอฟ หนึ่ง นะคะซึ่งเป็นท่าเทียบเรือที่มีขนาดใหญ่ก็ไปตรวจติดตามนะคะพร้อมกับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
ก็ไปดูนะในเรื่องของการการก่อสร้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมาติดตามแล้วรอบหนึ่งในช่วงพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วก็เหมือนกับมีการรายงานนะคะว่ามันล่าช้าก็เลยลงมาเร่งรัดนะคะกับหน่วยงานแล้วก็ผู้รับผู้รับจ้างเนี่ยนะคะบริษัท
อืม ครับ
ซี เอ็น เอ็น ซี เนี่ยนะคะบอกว่าขอให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะคะให้ทันในการส่งมอบงานแล้วก็ตอนที่จะส่งมอบงานเนี่ยก็ขอให้ตรวจสอบให้ดีด้วยเพราะว่าท่าเรือแหลมฉบังมีอีกหลายส่วนที่ยังต้องก่อสร้างนะคะอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนแรกที่เร่งเฉยๆนะคะ
อ่า ครับที่ที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพเนาะก็คือแบบ
อืม
ที่ยืนกันอยู่เนี่ยคือกลางทะเลนะครับไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นบนบกเนาะแต่ว่าเป็น
ค่ะ ส่วนที่ถมทะเล
เป็นเป็นพื้นที่ทะเลที่ถูกถมไปแล้วเพื่อที่จะสร้างท่าเรือน้ำลึกเพราะว่าเรือมันขนาดใหญ่ครับมันไม่สามารถเข้ามาจอดตื้นๆได้เขาเลยต้องถมดินเข้าไปในทะเลเพื่อให้เรือสามารถมาขนส่งสินค้าได้นะครับอ่ะรอติดตามน่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากมายเลยกับโครงการนี้นะครับ
อืม ค่ะ